ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาสิ มาด่วนๆเลยจ้า รอ รอบที่แล้วก็ทำกูไม่จบนะแล้วก็ทิ้งไว้ข้างขาคารอบนี้จ้าอีกเหรอมาสิ มาเลยจ้ะ มา กูรอ ทำซะจบจบ กูเห็นรอบที่แล้วก็ปิดจ็อบกูไม่ได้ รอบนี้จะเอากูให้ได้ใช่ไหมเชิญเลยจ้ะมาเลยจ้ะ รอ ตั้งเตารอ อย่าคิดว่ากูจะกลัวมึงไม่กลัวจ้ะ มึงจำไว้นะ กูเป็นคนเดียวที่กล้าท้าทายพวกมึงเพราะอะไรเพราะกูไม่ผิดอะไร กูเลยกล้าท้าทาย เพราะกูไม่ผิด คนอื่นเนี่ยเวลาเขาทำตัวผิดเขาจะเงียบๆไม่ท้าทายใครอยู่แบบสงบกูไม่อยู่แบบสงบเลยกูนี่ประกาศทุกอย่าง มาเลยจ้า มาเลย แน่ใจนะว่าสะอาดแน่ใจ กูไม่สกปรกแบบมึงแน่นอนกูรับประกันนะว่ากูอาบน้ำทุกวัน กูไม่ได้อาบน้ำทุกปีแบบมึงนี่กูอาบน้ำทุกวันแบบไม่ใช่อาบน้ำทุกปีสะอาดแน่นอนจากคลีน บริสุทธิ์ผุดพอง สะอาดตั้งแต่หัวจรดหำจ้ะ สะอาดหมดจ้ะ เพราะงี้ถึงโดนแบนก็เรื่องของกูจ้ะกูจะโดนแบนหรือไม่โดนแบนก็เป็นเรื่องของกูไม่เกี่ยวกับมึง กูยินดีเต็มใจในการโดนแบนจะแบนก็แบนไปกูก็ตั้งช่องใหม่ไม่จะเป็นหาอะไรเลย แล้วมาบอกว่าขายของมาได้อีกมันก็เรื่องของกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึง แล้วมึงจะมาฟังกูบ่นทำไมล่ะกูบ่นให้กับคนที่อยากฟังไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังมันก็ไม่ต้องมาดูกูสิ มึงจะมายุ่งอะไรกับกูกูจะบ่นมันก็เป็นสิทธิ์ของกูกูมีสิทธิ์จะบ่น เป็นห่วงกูขึ้นมาเลยหรือยังไง สารแหน่ สู่รู้ เทวดาที่เฝ้าวัดศักดิ์สิทธิ์ไหมครับพุทธรูปที่กราบไหว้นะครับศักดิ์สิทธิ์คืออะไรล่ะ ก็กูถามมึงว่าศักดิ์สิทธิ์คืออะไรตอบมาสิ ไม่ใช่มาถามว่าอย่างเทวดาเฝ้าวัดอย่างเทวดาเฝ้าพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไหมก็ศักดิ์สิทธิ์มึงคืออะไรล่ะกูยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าศักดิ์สิทธิ์ของมึงเลย นิยามมาหน่อยศักดิ์สิทธิ์คือ ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทึบ ศักดิ์สิทธิ์อลอย ศักดิ์สิทธิ์บัวตูม ศักดิ์สิทธิ์บัวบาน ศักดิ์สิทธิ์อะไร กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะถ้าพิมพ์ซ้ำกูเป้มึงถาวรนะ ตอนนี้วัดพระบาทน้ำพุลามเป็นวงกว้างแล้วมันเป็นเรื่องปกติมึงถ้าเจอขุดเมื่อไหร่มันจะคุยยาวไปเลย เป็นเรื่องปกติมึงเวลาคนโดนตรวจสอบมันจะลากไปหมดทุกเรื่องเพราะมันกระทบกัน เหมือนกูจ่ายภาษีเนี่ยเวลากูทำเรื่องขอภาษีคืนเนี่ยเขาจะย้อนหมดเลยมึงว่าไปตรงไหนไปจริงไหมแล้วมันจะย้อนไปถึงบุคคลที่ขอตรวจสอบด้วยว่าจ่ายต้องเอ่อเงินรายได้เกินหรือเปล่ารับมาเกินไหมต้องจ่ายภาษีหรือยังมันจะไล่หมดเป็นเรื่องปกติมึงถ้ามึงสะอาดไม่ต้องกลัวย้อนไปยังไงไล่ไปยังไงมึงก็สะอาดยังไงก็ไม่เจอ อย่างตอนกูกูเนี่ยกูขอภาษีกูขอสบายเลยเพราะอะไรย้อนยังไงกูก็ไม่เจอเพราะอะไรเพราะกูจ่ายทุกอย่างถูกต้องหมด กูเลยไม่กลัวเลยสรรพากรกูก็ไม่กลัวกรมบังคับคดีกูก็ไม่กลัวตำรวจก็ไม่กลัวเพราะอะไรก็กูสบายกูสะอาด จะกลัวหาอะไรล่ะ ย้อนแค่ไหนก็ไม่เจออะไรของกูเพราะกูทำทุกอย่างสะอาดหมด ทำไมต้องไปว่าหมอดูเขาทำนายไว้เพื่อระมัดระวังมันสร้างความเดือดร้อนอะไรกับอาจารย์มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนกับกูจ้ามันสร้างความเดือดร้อนกับทั้งประเทศจ้า มึงเตือนดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องพยากรณ์อะกูตอบกูหน่อย ระวังนะสงครามช่วงนี้เราต้องมีกำลังใจเยอะๆต้องตั้งสติอย่าประมาท ทำไมมึงต้องพูดว่าเดี๋ยวจะมีสงครามแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้เรียกเตือนเหรอแล้วสุดท้ายเกิดไหมไม่เกิด มันทำให้คนตกใจ มึงเป็นอะไรอ่ะ เขาออกมาด่ากันทั้งประเทศแต่มึงกลับปกป้องไอ้สันดาน ตอนเนี้ยหมอดูที่มึงปกป้องเนี่ย มันโดนร้องทุกข์กล่าวโทษโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วยังไม่รู้ตัวอีกว่าปลุกปั่นประชาชน แล้วมันพูดเนี่ยมันไม่ได้พูดเป็นจริงเลยผ่านมาห้าวันหกวันแล้วกูยังไม่เห็นเกิดหาอะไรเลย แล้วอย่ามาพูดว่าไม่อยากให้เกิด ไม่อยากให้เกิดมึงพูดทำไม อะตอบ ไม่อยากให้เกิดต้องไม่พูดสิ ไม่ใช่ไม่อยากให้เกิดแต่พูด กูเกิดมากูไม่เคยเห็นไม่อยากให้เกิดแต่พูดจังเลย คนมันไม่อยากให้เกิดมึงต้องเงียบไม่อยากพูดมึงต้องไม่พูดเงียบๆไว้เพราะอะไรมันจะได้ไม่เกิด นี่ปากมึงบอกว่าอย่าให้เกิดเลยอย่าให้แม่นเลยแต่พูดไม่หยุด มึงไม่อยากให้แม่นมึงไม่ต้องพูดเงียบปาก หุบปากจ้า แหม ไม่อยากให้เกิดแต่พูดไม่หยุด ให้สัมภาษณ์ชำ แต่ปากบอกไม่อยากให้แม่นเลยแต่ถ้าแม่นเป็นไงโอ้ก็แบบเนาะก็แบบท่าน ท่านแบบกระซิบดีมากเลยท่านกระซิบเก่งมากเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนต้องระวังนะแต่เวลาไม่แม่นก็นี่ไงก็บอกแล้วไม่อยากให้แม่นไงก็ก็ดีแล้วที่ไม่แม่นจะได้ไม่เกิดปัญหาไอ้สันดาน ปัญญาอ่อนเอาตัวรอดทุกทาง โคตรปัญญาอ่อนมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เชื่อ คนฉลาดเขาไม่เชื่อหรอก โคตรเพ้อเจ้อยังมีหน้ามาปกป้องอีกปัญญาอ่อน รับบริจาคไปทำอะไรไม่รู้ตรงกันก็บริจาคให้วัดไง กูไม่ได้รับจากพวกกูเองกูรับบริจาคให้วัด มึงอยากรู้ว่าไปทำอะไรไปถามวัดไม่ได้มาถามกู เพราะกูเป็นคนแค่รับบริจาค แล้วไม่ต้องมาพูดนะว่าทำไมกูไม่โอนตรงเข้าวัดก็กูพูดให้มันโอนตรงเข้าวัดมันไม่มีใครโอน มันไม่มีใครรู้ไงกูก็เลยต้องให้โอนเข้ากูแล้วกูก็โอนเข้าวัด ทำไมทำไม่ได้ล่ะทำได้สิทำไมทำไม่ได้ กูบริสุทธิ์ไงกูชี้แจงได้ก็คือจบตรวจสอบได้ก็คือจบ มึงอยากดูอะไรมึงดูได้เลย พรุ่งนี้ สี่ล้านกว่าบาทจะชี้แจง statement ช่วงบ่าย พรุ่งนี้ บ่ายๆเย็นๆจะชี้แจงให้เลยจ้ะ เพราะวันนี้เพิ่งไปโอนมาตอนบ่ายโมง ตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง มันนับจากเวลาเข้าบัญชีธนาคารฝั่งตรงข้ามแต่ในสมุดบัญชีกูตีเป็นศูนย์บาทแล้ว เนี่ยบัญชีธนาคารกูเอาไปอัพลุกมาเนี่ยโอนไปเรียบร้อยเหลือศูนย์บาทแล้ว โอนทุกบาทแล้วมึงดูความละเอียดกูนะ เขาเนี่ยจะหักค่าธรรมเนียม บาทเน็ตเนี่ยมีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอนต่างจังหวัดอีกร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าบริการ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทมั้งถ้ากูจำไม่ผิดรวมแล้วไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกูเสียอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาท กูจะต้องเอาเขาบอกว่ามันต้องหักจากในบัญชีกูบอกว่าเก็บเงินสดไม่ได้เหรอไม่ได้ต้องหักจากในบัญชีเอาหักจากในบัญชีไม่ได้มันเงินบุญน่ะ กูก็ต้องโอนเงินเข้าไปแล้วเขียนในสลิปว่าโอนเงินเข้าไปตอนที่กูโอนเงินให้บอสเลย เป็นค่าธรรมเนียมการจ่าย โอนทั้งหมดสองสลิป ค่าธรรมเนียมแรกหนึ่งร้อยเท่าไหร่กูเติมเข้าไปหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันที่สองเติมอีกหกร้อยห้าสิบบาทรวมเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสองครั้งหรือสามครั้งไม่รู้จำไม่ได้ แต่เขียนมาในสลิปหมด โอนเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมจะได้ไม่กระทบกับยอดในบัญชีธนาคาร มึงดูกูแล้วกันนี่กูไม่ได้ปิดบัญชีนะกูตียอดเป็นศูนย์ เพราะอะไรเดี๋ยวกูจะเปิดรับบริจาคอีกกูเลยต้องตียอดเป็นศูนย์ เพื่ออะไรชี้แจงง่ายบาทแรกต่อไปจะเป็นกองบุญใหม่ทันทีกูใช้วิธีการตีแบบนี้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดบัญชีใหม่ แล้วจบกองบุญสุดท้ายกูปิดบัญชีดอกเบี้ยโอนเข้าวัด วัดไหนก็ได้ ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่กูโอนเข้าวัดเลยกูไม่เก็บไว้โอนหมด รอบที่แล้วกูปิดบัญชีของพระบาทน้ำพุเพราะกูใช้บัญชีน้องกูเปิดรับบริจาค กูก็ถามว่าไอ้ตาลในบัญชีมีเงินดอกเบี้ยเท่าไหร่มันบอกมีดอกเบี้ยอยู่ประมาณเกือบพันกูบอกโอนเข้าวัดพระบาทน้ำพุเลย ห้ามเก็บไว้แล้วปิดบัญชี เพราะเวลาจะปิดบัญชีมันจะมีดอกเบี้ยเด้งขึ้นมาไงดอกเบี้ยเด้งขึ้นมากูบอกโอนเข้าบัญชีพระบาทน้ำพุเลย หลักฐานทุกอย่างมี ทุกอย่างกูตรวจสอบได้หมดใครจะเล่นกูเรื่องเงินไม่มีทาง ไม่มีทางเลยเล่นยากเพราะอะไรกูร้อยเปอร์เซ็นต์ กูชัดเจนเรื่องนี้มาก ไหมเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วมนุษย์อยากเกิดเป็นเทวดาถ้าจริงเพราะอะไร ก็เพราะความอยากไง ก็จริงไหมล่ะก็จริงอ่ะมึงก็ยังอยากไปเกิดเป็นเทวดาเลยอ่ะจริงไหมล่ะ ก็จริงอ่ะ อ่ะฝั่งคงคาเหรออ่ะกูก็นึกว่าฝั่งคลอง ฝั่งคงคากี่โมงวะกูเห็นมันอยู่ริมบ่อหลังบ้าน อีบ้านผัวมันผัวเก่ามันนะบ้านลูกมันน่ะ แม่น้ำคงคากี่โมงกูเห็นอยู่ฝั่งริมคลองหลังบ้าน ทำไมคนที่ทำประโยชน์ถึงโดนกล่าวโทษรุนแรงกว่าคนอื่นเขาคะ ก็ดังไง มันดังกว่าคนอื่นเขาไงก็ต้องโดนหนักกว่าคนอื่นยิ่งดังเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนหนักเท่านั้นมึงจำไว้ แล้วเรื่องการรับบริจาคอะมึงมันอันตราย ไม่ใช่ปลอดภัยนะมึงอันตรายกูบอกเลยการรับบริจาคมันเป็นเรื่องอันตราย อันตรายมาก กูบอกเลยแต่คนที่กล้าเสี่ยงในการเปิดรับบริจาคอย่างบริสุทธิ์นะมึง กูพูดอย่างบริสุทธิ์พวกนี้เอาตัวเข้าแลกนะมึงแต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องนะอย่าทำผิดพลาด เพราะถ้าทำผิดพลาดก็ชิบหาย สิ่งที่กูทำนะเวลากูรับบริจาคกูจะไม่รับบริจาคเพื่อเอาไปซื้อตรงนั้นเอาไปจ่ายตรงนี้เอาไปแจกตรงโน้นเอาไปบริจาคไม่กูจะไม่ทำเลย กูจะไม่ทำโดยเด็ดขาด เพราะว่าอะไร เพราะปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะมาก อันตรายกูบอกเลย มึงชี้แจงไม่ถูกต้องซื้อของ มาราคานี้มันก็บอกว่ามึงซื้อแพงเกินไปโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง กูเลยไม่ทำไงคนบอกให้กูเปิดรับบริจาคเพื่อทหารกูไม่เปิด เพราะอะไรมันต้องมีหน่วยงานมารองรับ แล้วเอาหน่วยงานมารองรับกูก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานจะเอาเงินจำนวนนี้ไปใช้ได้เกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า กูไม่รู้เลยกูเลยไม่กล้า กูเลยไม่ทำเลยกูกลัว เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยกูไม่อยากแตะอยากต้องอยากยุ่งเลยถ้ากูทำคือกูโอนตรงเข้าวัด อย่างล่าสุดเนี่ยกูทำผ้าป่าวัดป่านาคำน้อยกูบริจาคมาเนี่ยได้สี่ล้านกว่าบาท สี่ล้านสามแสนกว่าบาท อ่าเวลาได้มาแล้วเนี่ย วิธีการทำยังไงกูจะไม่มีการโอนออกเลยแม้แต่ครั้งเดียว มึงรู้ไหมมีคนโอนผิดเข้าบัญชี แล้วมาขอให้กูเนี่ยโอนคืนกูไม่คืนจ้ะ กูบอกว่าอยากได้เงินคืนใช่ไหมโทรเข้าธนาคารกสิกร โทรเลย โทรเข้าธนาคาร แล้วให้ธนาคารโทรมาหากูบอกว่ามีคนโอนเงินผิดชื่อนั้นชื่อนี้เวลานั้นเวลานี้ แล้วเดี๋ยวกูจะอนุญาตให้ธนาคารดึงเงินออกจากบัญชีกูเอง ตามจำนวนเงินที่โอนผิดเข้ามาตามวันเวลาดังกล่าวแล้วเขาจะโอนคืนเงินในบัญชีมึงเอง นี่คือสิ่งที่กูทำกูไม่กล้าโอนออกเลยคนโทรมาบอกกูว่าเนี่ยเขาเดือดร้อนมากจำเป็นต้องใช้เงินกูบอกช่วยไม่ได้มึงโอนผิดเองกูโอนคืนให้มึงไม่ได้เพราะกูพูดแล้วว่าเงินในบัญชีกูจะโอนออกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคือโอนตรงเข้าบัญชีวัด กูไม่สามารถโอนไปให้มึงได้โอนไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ ไม่งั้นอย่างนี้ใครจะมาโอนให้กูโอนก็ได้กูทำไม่ได้กูเลยบอกว่าติดต่อธนาคารเลยจ้ะมึงไม่มีสติในการโอนเงินรับผิดชอบเอง ไม่เกี่ยวกับกู กูทำขนาดนี้นะมึง เพราะอะไรกูยึดมั่นถือมั่นในหลักเกณฑ์ว่าทุกอย่างต้องชี้แจงได้ แล้วกูโอนกลับคืนไปจะชี้แจงยังไงอ่ะ จะมั่นใจได้ยังไงว่าอีกคนนี้มันเอาไปจริงกูไม่หัวกับมันเอาเงินออกไปใครจะรู้อ่ะ ไม่รู้หรอก วิธีการเดียวคืออะไรให้มันขึ้นตัวเลขว่าธนาคารเป็นคนถอนเองไม่ใช่กูถอน รับบริจาคไปทำอะไรไม่รู้ตรงกันก็บริจาคให้วัดไง กูไม่ได้รับจากพวกกูเองกูรับบริจาคให้วัด มึงอยากรู้ว่าไปทำอะไรไปถามวัดไม่ได้มาถามกู เพราะกูเป็นคนแค่รับบริจาค แล้วไม่ต้องมาพูดนะว่าทำไมกูไม่โอนตรงเข้าวัดก็กูพูดให้มันโอนตรงเข้าวัดมันไม่มีใครโอน มันไม่มีใครรู้ไงกูก็เลยต้องให้โอนเข้ากูแล้วกูก็โอนเข้าวัด ทำไมทำไม่ได้ล่ะทำได้สิไปทำไม่ได้ กูบริสุทธิ์ไงกูชี้แจงได้ก็คือจบตรวจสอบได้ก็คือจบ มึงอยากดูอะไรมึงดูได้เลย พรุ่งนี้ สี่ล้านกว่าบาทจะชี้แจง statement ช่วงบ่าย พรุ่งนี้ บ่ายๆเย็นๆจะชี้แจงให้เลยจ้ะ เพราะวันนี้เพิ่งไปโอนมาตอนบ่ายโมง ตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง มันนับจากเวลาเข้าบัญชีธนาคารฝั่งตรงข้ามแต่ในสมุดบัญชีกูตีไปศูนย์บาทแล้ว เนี่ยบัญชีธนาคารกูเอาไปอัพลุกมาเนี่ยโอนไปเรียบร้อยเหลือศูนย์บาทแล้ว โอนทุกบาทแล้วมึงดูความละเอียดกูนะ เขาเนี่ยจะหักค่าธรรมเนียม บาทเน็ตเนี่ยมีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอนต่างจังหวัดอีกร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าบริการ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทมั้งถ้ากูจำไม่ผิดรวมแล้วไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกูเสียอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาท กูจะต้องเอาเขาบอกว่ามันต้องหักจากในบัญชีกูบอกว่าเก็บเงินสดไม่ได้เหรอไม่ได้ต้องหักจากในบัญชีเอาหักจากในบัญชีไม่ได้มันเงินบุญน่ะ กูก็ต้องโอนเงินเข้าไปแล้วเขียนในสลิปว่าโอนเงินเข้าไปตอนที่กูโอนเงินให้บอสเลย เป็นค่าธรรมเนียมการจ่าย โอนทั้งหมดสองสลิป ค่าธรรมเนียมแรกหนึ่งร้อยเท่าไหร่กูเติมเข้าไปหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันที่สองเติมอีกหกร้อยห้าสิบบาทรวมเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสองครั้งหรือสามครั้งไม่รู้จำไม่ได้ แต่เขียนมาในสลิปหมด โอนเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมจะได้ไม่กระทบกับยอดในบัญชีธนาคาร มึงดูกูแล้วกันนี่กูไม่ได้ปิดบัญชีนะกูตียอดเป็นศูนย์ เพราะอะไรเดี๋ยวกูจะเปิดรับบริจาคอีกกูเลยต้องตียอดเป็นศูนย์ เพื่ออะไรชี้แจงง่ายบาทแรกต่อไปจะเป็นกองบุญใหม่ทันทีกูใช้วิธีการตีแบบนี้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดบัญชีใหม่ แล้วจบกองบุญสุดท้ายกูปิดบัญชีดอกเบี้ยโอนเข้าวัด วัดไหนก็ได้ ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่กูโอนเข้าวัดเลยกูไม่เก็บไว้โอนหมด รอบที่แล้วกูปิดบัญชีของพระบาทน้ำพุเพราะกูใช้บัญชีน้องกูเปิดรับบริจาค กูก็ถามว่าไอ้ตาลในบัญชีมีเงินดอกเบี้ยเท่าไหร่มันบอกมีดอกเบี้ยอยู่ประมาณเกือบพันกูบอกโอนเข้าวัดพระบาทน้ำพุเลย ห้ามเก็บไว้แล้วปิดบัญชี เพราะเวลาจะปิดบัญชีมันจะมีดอกเบี้ยเด้งขึ้นมาไงดอกเบี้ยเด้งขึ้นมากูบอกโอนเข้าบัญชีพระบาทน้ำพุเลย หลักฐานทุกอย่างมี แม้แต่ดอกเบี้ยกูก็ไม่เอา ไม่มีการรับรองคนนั้นไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้ไม่ได้จ้าปิดบัญชีโอนเข้าวัด ทุกอย่างกูตรวจสอบได้หมดใครจะเล่นกูเรื่องเงินไม่มีทาง ไม่มีทางเลยเล่นยากเพราะอะไรกูร้อยเปอร์เซ็นต์ กูชัดเจนเรื่องนี้มาก กูลงเอายาก มีสามอย่างเนี่ยกูลงได้บันไดเลื่อน ลิฟต์และก็อีกหนึ่งเพิ่งเปิมขึ้นมาป้ามนทา สามอย่างจะเรียกกูลงได้ที่เหลืออย่าคิดจะเอากูลงจ้ะกูไม่ลง กู ไม่ต้องฝากบอกมันด้วยไม่ต้องสารแหนมาแนะนำ ใครก็ไม่รู้ แนะนำกูมาแต่กูฝากบอกไม่ต้องสารแหนกูรู้ดีว่าอะไรทำไม่ควรควรไม่ควรกูรู้ดี และสิ่งที่มันแนะนำมาก็ไม่ได้แนะนำกูเพราะว่าเจตนาดี แต่เจตนาจะโค่นกูต่างหากไม่ได้มีเจตนาดีหาอะไรเลย ต้องการจะล้มกูต้องการจะโค่นกู ให้กูผิดพลาดให้ได้ จะหาช่องทำลายกูไม่ได้มีเจตนาดีหาอะไรเลย ขอแอบถามตอนนั้นที่มีประเด็นกับกองปราบติดต่อมาขอตรวจไหมคะไม่มาจ้า ไม่มาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีอะไรให้กูตรวจมันไม่มีหลักฐานมันไม่มีคนร้องทุกข์ มันไม่มีคนกล่าวโทษมันไม่มีคนแจ้งความดำเนินคดีมันไม่มีผู้เสียหายอ่ะง่ายๆมันไม่มีผู้เสียหาย ก็ใครจะเสียหายล่ะกูไม่ได้โกงใคร มึงจำไว้การที่มึงจะจะแจ้งความจะจับจะไปตำรวจจะไปตรวจสอบได้มันต้องมีผู้เสียหายร้อง ไม่มีผู้เสียหายตำรวจจะดำเนินการยังไงมันดำเนินการไม่ได้ แล้วไม่มีใครเสียหาย และอีกอย่างหนึ่งกูดึง statement โชว์หน้าเพจ พอเวลากูพูดเขาก็ไปดูหน้าเพจอ้าวตรวจสอบแล้ว statement ก็ statement จริงเอกสารก็เอกสารจริงโอนก็โอนจริงเขาดีลไปที่วัดเขาเช็คไปที่วัดก็โอนที่วัดจริงวัดได้เงินตามจำนวนที่ประกาศจริง เงินบัญชีธนาคารกับเงินที่เข้าไปในวัดออกใบอนุโมทนาบัตรตรงกันไม่ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่สตางค์แดนเดียวเขาจะมาตรวจอะไรล่ะก็มันกระทบตรงหมดแล้วเขาหาหลักฐานแล้วมันหาความผิดไม่เจอเขาก็เงียบ ก็เงียบไปก็จบ ถ้ากูโกงจริงกูโดนตั้งแต่วันนั้นแล้ว กูไม่รอดนั่งอยู่ทุกวันนี้หรอก ต้องปิดบัญชีถ้ารับใหม่ค่อยเปิดใหม่ ไม่ก็กูไม่ปิดอะทำไมอะ ก็กูไม่ปิด แล้วกูก็โอนเข้าวัดไหนก็วัดนั้น กูพูดทุกอย่างชัดเจนไม่จำเป็นต้องปิดเลย กูตัดเป็นศูนย์คือจบแล้วไงก็ไม่ต่างจากปิดบัญชีทำไมกูต้องปิดให้มันวุ่นวาย มีค่าเท่ากันบ้างมึงว่ามีค่าเท่ากันไหมปิดบัญชี กับตีให้เป็นศูนย์มึงว่าเหมือนกันป่ะ ก็กูโอนให้วัดนั้นทุกบาททุกสตางค์ก็จบไง แล้วก็เริ่มบัญชีใหม่ด้วยการบาทแรก บาทแรกบาทนี้เป็นต้นไปจะเป็นของวัดต่อไปไงก็จบ ทำไมต้องปิดบัญชีให้เสียเวลาไม่เห็นต่างกันเลยปัญญาอ่อนต้องมานั่งปิดบัญชีมานั่งเปิดบัญชีเพ้อเจ้อ ไร้สาระ นั่นแหละที่อยากไปโอ้โหโห มึงดูหน้าขยะแขยงมากเลยอ่ะ มึงดูหน้ากลัวแบบวิปริตพิสดารมากเลยอ่ะมึงดูวิปริตวิปลาสมากมึงดูแบบโรคจิตอ่ะ ขนลุก แค่ฟังก็ขนลุกแล้วว่ะ โอ้ตาย เรื่องเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ของหมอบีเหมือนเขาจะอยากให้เป็นข่าวของอาจารย์ก็ใช่ก็คนเกลียดกูเยอะ คนเกลียดกูเยอะก็อยากให้เป็นกูแหละ มันจะมีใครล่ะก็มีแต่กูนี่แหละก็กูดังที่สุดอะ ในช่วงหนึ่งอะ และกูก็ยังดังมาตลอดต่อเนื่องเนี่ย แต่มันไม่ใช่กูไง คนเนี่ยรักเอาง่ายๆนะคนรักหมอบีมากกว่าเกลียดกูบอกให้แต่มีคนเกลียดไหมมันมีเป็นเรื่องธรรมดาแต่ระหว่างกูนะคนรักกูน้อยกว่าหมอบีเยอะ รักน้อยกว่าเชื่อกูคนเกลียดกูเยอะกว่าเพราะหมอบีเขาไม่ด่าแต่กูด่า หมอบีเขาไม่แรงแต่กูแรงคนเลยเกลียดกูเยอะกว่า ก็ไม่แปลกที่จะพยายามโยงมาหากูเข้าใจหรือเปล่า ไม่แปลกมึง หลวงตาสินทรัพย์เคยพูดว่าไงรู้ไหม หลวงตาสินทรัพย์เคยพูดกับกูว่า อะไรนะ ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะด่ามึง ก็มึงมันดังเขาก็ต้องด่ามึงนะถูกต้องแล้วถ้าเขาไม่ด่ามึงเขาจะด่าใครก็ด่ามึงแล้วเขาดังเขาก็ต้องด่ามึงแหละ กูก็ฟังเออก็จริงของหลวงตาว่ะก็ต้องด่ากูแหละจะด่าใครล่ะ ใช่ไหมล่ะ เออ เขาก็ต้องอยากให้เป็นกูหมอดูร่างทรงทุกคนก็อยากให้เป็นกูเพราะอะไรกูจะได้โดนล่วไปแล้วพวกมันจะได้ชอบทำกลับขึ้นมา มึงจำไว้ถ้ากูล้มนะจะมีคนสะใจเยอะมากเพราะคนรอซ้ำเติมกูเยอะมาก มันเป็นธรรมดาของโลกมึง ที่คนเกลียดเนี่ยจ้องรอจะตะครุบกู จ้องรอจะเหยียบซ้ำเติมกูมันมีเยอะ เขานั่งรอกันเลยนั่งรออยู่หน้า อะไรนะหน้าโรงหนังเลยมึงหน้าลานกลางแปลงเลยรอฉายหนังกูเลย เขารอ รอกันทุกคน รอไปเถอะ รอไปเลยจ้า แล้วถ้ากูล้มวันหนึ่งนะ หมอดูเนี่ยจะชอบทำขึ้นมาเลยเห็นไหมที่มันพูดเนี่ยสุดท้ายมันก็ทำชั่วทำเลวที่มันพูดไม่จริงเราโดนใส่ร้ายป้ายสีกันมานานเพราะให้คนตื่นทำเห็นหรือยังคนตื่นทำมันทำชั่วช้าเร็วซามขนาดไหน ทำให้หมอดูหม่นหมองมาตลอดชีวิตเลยเป็นยังไงล่ะแล้วพวกมึงก็จะได้เชิดฉายกลับไปดูดวงต่อไป แล้วพวกมันก็จะกลับมาทำมาหากินกันได้ดีเหมือนเดิม กูรู้แกวพวกมึงหมด รู้ก็รายได้พวกมึงตกขนาดนั้น กูมาเนี่ยรายได้สุดหายไปเลย จะเหลืออะไรล่ะ กูก็ไม่แปลกใจหรอกที่รอจ้องจะซ้ำกูจัง รอฉ่ำ ยืนบิดกันเลยนะ ยืนบิดกันเชียร์ ยืนบิดแบบป้าอ้วนอะ บิดอืมกูพูดไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยว บิดไปเลยจ้าบิดไปจนกว่าจะแห้งอะไรแห้งจนกรอบไปละ ไม่ได้แดกกูหรอก ดิดกูชอบโดนด่า กูชอบด่าแล้วกูก็ชอบโดนด่า สนุกดีออก เวลาที่มีคนด่ากูแต่ไม่มีใครฟังอ่ะกูชอบ ไม่มีใครให้ค่าไม่มีความสนใจอ่ะคือเวลาด่าแล้วแบบมันไม่มีคนสนใจอ่ะ มันมันน่าขำดีอ่ะตลกดี แต่ในขณะที่กูด่าแล้วมีคนมีแต่คนสนใจเต็มไปหมดแต่เขาด่าแต่ไม่มีใครสนใจเลย โฮฮิว มึงรู้จักไหมเวลาทำอะไรแล้วไม่มีใครสนใจแล้วโดนโฮอ่ะ โฮฮิวอ่ะ นั่นแหละอาการนั้นเลยเขาเลยโกรธแค้นไงมึง เพราะไม่มีใครให้ค่าไม่มีใครให้ความสำคัญเขาก็เลยแค้น แค้นมึงคนดูไม่ถึงร้อย ก็มีแต่กลุ่มที่เกลียดกู